สวัสดีจ้า ก็กลับมาพบกับอีเจชวนทำกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อีเจก็มาพร้อมกับเมนูหอยทอดบอลครก เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อีเจรับรองว่าอร่อย แถมหน้าตาออกมายังดูดีชวนรับประทาน แล้วก็วิธีการทำไม่ได้ยุ่งยาก ไปติดตามดูกันได้เลยจ้าในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำแป้งทอดกรอบมาเทใส่ชามผสม จากนั้นก็จะใส่น้ำเย็นจัดลงไปคนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่เครื่องลงไปเลยจ้า เครื่องที่ใช้ก็จะเป็นหอย หอยที่ใช้จะเป็นหอยแมลงภู่นะคะ ตามด้วยต้นหอมแล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ปรุงรสนิดนึงจ้า ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวค่ะ ส่วนผสมไม่ได้ยุ่งยากเลยเห็นไหม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ไปเตรียมถั่วงอก ซอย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 นิดหน่อยก็พอค่ะ ไปเริ่มทอดกันเลย ทาน้ำมันให้ทั่วเตาขนมครกทาลงไปเลยค่ะ ไม่งั้นเนี่ยเวลาเราทอดมันจะติดกระทะนะคะ และทีนี้เราก็ใส่ถั่วงอกลงไป พอใส่ถั่วงอกลงไปแล้วเราก็ค่อยใส่แป้งลงไปที่เราผสมเตรียมไว้จ้า อย่าตักแต่แป้งนะคะ ตักเนื้อด้วยทีนี้เราก็รอจนแป้งเริ่มสุกเริ่มฟูขึ้นนะคะ แล้วเราก็ใช้ตะเกียบหรือไม้คีบนะคะ คอยพลิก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 กลับให้สุกทั่วทุกด้านนะคะ วิธีสังเกตความสุกนะคะ ก็ดูได้จากแป้งนะคะ แล้วก็สีจะได้เป็นสีออกน้ำตาลทั่วทั้งลูกเลยอะไรแบบนี้นะคะ พอสุกดีแล้วนะคะ เราค่อยตักขึ้นใส่จานได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเราได้หอยทอดแล้ว เราก็จะขาดถั่วงอกไม่ได้ค่ะ เรานำถั่วงอกดิบมาผัดกับน้ำมันนะคะ อย่าผัดให้นานจนเกินไปนะคะ ถ้านานเกินไปเนี่ยมันจะไม่กรอบ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปจัดจานเสิร์ฟกันได้เลยจ้า บอกได้คำเดียวว่า หอยทอดหอมหอม หอมมากๆค่ะ อร่อยเต็มปากเต็มคำ เมนูนี้เอาไปเลย 10 ดาว หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ